กับเช่นเคยในช่วงแนะนำแอพพลิเคชันนะครับผม แนะนำแอปพลิเคชันนะครับที่ต้องติดเครื่องเอาไว้หลังจากซื้อ iPhone 12 นะครับ หรือ 12 รุ่นอื่นๆนะครับใน 12 ซีรีส์นะครับ เช่น 12 mini 12 เฉยๆ 12 Pro 12 Pro Max นะครับ ใครที่กำลังซื้อ iPhone 12 มาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ นะครับก็ควรจะมองหาแอปพลิเคชันที่เจ๋งๆติดเครื่องไว้ด้วยนะ ในวันนี้เองเราได้รวม list รายชื่อแอปพลิเคชันที่ต้องมีติดเครื่องหลังจากซื้อ iPhone 12 มาให้เลือกกันแล้วนะครับ จะมีแอปพลิเคชันไหนน่าสนใจกันบ้างไปชมกันได้เลยนะครับ ข้อมูลแอปพลิเคชันนี้ถูกอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2023 นะครับ ซื้อมาทั้งทีหาแอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูปดีๆติดเครื่องไว้กันเลยนะครับ ถัดเริ่มต้นกันนะครับ Halide Mark II แอปพลิเคชันกล้องถ่ายรูปแบบมือโปร อัปเดตใหม่ออกแบบมาให้พร้อมกับ iPhone 12 ProCam 8 สายถ่ายรูปมืออาชีพต้องมี ตั้งค่ากล้องได้ทุกแบบ เช่นกล้อง DSLR NeuralCam Night Mode แอปพลิเคชันถ่ายรูปในเวลากลางคืนหรือ Night Mode ช่วยถ่ายที่แสงน้อยได้ดีมากๆ Slow Shutter Cam ตัวช่วยถ่ายรูปภาพในรูปแบบ Long Exposure หรือการจับภาพด้วยเอฟเฟกต์ความเร็วชัตเตอร์ต่ำ Foodie แอปพลิเคชันถ่ายรูปอาหารให้น่าทาน ถ่ายง่าย ฟีเจอร์เยอะ ไม่ต้องปรับแต่งให้เสียเวลา Focus แอปพลิเคชันถ่ายหน้าชัดหลังเบลอ ปรับพื้นหลังให้เบลอมากเบลอน้อยอย่างใจนึก Kira Kira Plus สำหรับสาวๆที่ต้องการความฟรุ้งฟริ้งวุ้งวิ้งแบบระยิบระยับ ที่ต้องมีตัวช่วยแอปพลิเคชันแอปนี้นะครับ Filcar SLR Film Camera แอปพลิเคชันถ่ายรูปนะครับคุมโทนในสไตล์กล้องฟิล์มมาพร้อมตัวกรองฟิล์ม 35 มม. จากโกดัก ฟูจิ และอัฟฟานะครับ Photoshop Camera Photo Feature หรือฟีเจอร์เก๋จาก Photoshop ให้คุณได้แต่งรูปได้แบบฟรีๆ VSCO แอปพลิเคชันแต่งภาพปรับฟิลเตอร์สุดฮิปสเตอร์สำหรับยุคนี้ ซื้อฟีเจอร์เพิ่มเติมได้นะครับ Afterlight แอปพลิเคชันแต่งรูปให้แปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร ด้วยฟีเจอร์คุณภาพสูงและเครื่องมือตัดต่อขั้นเทพนะครับ Snapseed นะครับ แอปพลิเคชันแต่งภาพระดับเทพฟรีจาก Google ใช้งานง่ายและความสามารถสูงพอกับ Photoshop Darkroom แอปพลิเคชันปรับแต่งภาพระดับมืออาชีพ ทั้งปรับโทนสี ปรับความสว่าง ใส่ฟีเจอร์ และอื่นๆแบบครบครัน Adobe Lightroom Photo Editor มาตรฐานแอปพลิเคชันแต่งรูป ตัดต่อ หรือ Retouch ภาพขั้นเทพสูงในเวลานี้ต้องยกให้ตัวนี้ได้เลย ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัดต่อวิดีโอนะครับ iMovie แอปพลิเคชันตัดต่อไฟล์วิดีโอจาก Apple ถ่ายวิดีโอเสร็จจับเข้าแอปพลิเคชันนี้ ตัดต่อส่งออกหรือแชร์ก็ได้ Luma Fusion แอปพลิเคชันตัดต่อวิดีโอระดับมือโปรคุณภาพสูง เครื่องมือครบ จบทุกความต้องการ Double Take by Filmic Pro แอปพลิเคชันตัดต่อใช้งานง่ายนะครับ เหมาะสำหรับทำ vlog เป็นอย่างมาก ชูจุดเด่นด้วย Multicam Studio จับภาพวิดีโอจากกล้อง 2 ตัวในเวลาเดียวกันได้ Spark Camera and Video Editor แอปพลิเคชันถ่ายวิดีโอดีกรีกวาดรางวัล ใช้ง่ายมาก ตัดต่อวิดีโอในแบบ 1080p HD และ 4K สุดท้าย InShot เริ่มต้นตัดต่อวิดีโอรูปแบบง่ายๆ สะดวกสะดวกใช้งานง่ายนะครับ ถัดมาสำหรับใครที่ต้องการทดลองใช้ฟังก์ชัน LiDAR Scanner ก็มาดูกันได้นะครับ Measure by Apple แอปพลิเคชันมาตรวัดจาก Apple ช่วยวัดความยาว ความสูง วัดขนาดวัตถุได้อย่างแม่นยำนะครับ 3D Scanner นะครับผม แอปพลิเคชันสแกนวัตถุแบบ 3D ชื่อแอปนะครับ 3D Scanner Application แอปพลิเคชันสแกนวัตถุนะแบบ 3D ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับเซ็นเซอร์ LiDAR ในกล้อง iPhone 12 Pro และ iPad Pro 2020 โดยเฉพาะ Canvas Pocket 3D Room Scanner แอปพลิเคชันสแกนห้องและสร้างโมเดลจำลองห้องแบบ 3D ด้วยอัตราส่วนที่แม่นยำด้วยเซ็นเซอร์ LiDAR ส่งไฟล์ทำไปต่อนะครับผมยัง AutoCAD ก็ได้ SketchUp หรือ Revit ก็ได้ IKEA Place นะครับ สายตกแต่งบ้านต้องมีแอปพลิเคชันช่วยออกแบบบ้านโมเดลเฟอร์นิเจอร์แบบ 3D จาก IKEA จัดวางลงในพื้นที่จริงในบริเวณบ้านของคุณ Magic Plan นะครับ แอปพลิเคชันสร้างแผงบ้านหรือ Floor Plan สำหรับสถาปนิกและผู้รับเหมา ใช้ทำงานภาคสนามได้จริงด้วยการสแกนบ้านแต่ละห้อง ส่งออกไฟล์ในรูปแบบ 2D และ 3D สุดท้ายนะครับ RC Club สำหรับใครที่อยากเล่นเกมใช้งานฟังก์ชัน AR และเซนเซอร์ LiDAR เกมแข่งนะครับผม วิทยุ รถวิทยุ RC Club ก็อัปเดตมาจัดเต็มแล้วนั่นเองนะครับ ถัดมานะจะเป็นสายแฟชั่นนะครับ ที่ต้องการปรับแต่งหน้าจอด้วย widget สำหรับ iOS 4 นะครับ ซึ่งซอฟต์แวร์ล่าสุดถูกไหมครับ เริ่มต้นกัน Widgetsmith ปรับแต่งหน้าจอหลักด้วยคอลเลคชัน widget iOS 4 มากมาย Color Widget ที่อาจจะปรับแต่งสีสันของ widget ใน iOS 4 ต้องแอปพลิเคชันตัวนี้ตัวเดียวเลย Clock Face Analog Clocks widget หน้าปัดนาฬิการูปแบบ Analog สไตล์วินเทจหลายแบบ Sir นะครับ widget เครื่องเล่นเพลงระดับพรีเมียมสำหรับ iOS 4 ดึงเพลงจาก Apple Music มาได้เก๋มาก Weather Line widget รายงานสภาพอากาศที่ดูพระอาทิตย์ขึ้น ตกนะครับ ดู AQI HI LRO ก็ได้ หรือกราฟฝนได้ ปรับธีมได้กว่า 18 แบบนะครับผม Weather Radar Widget Widget เฝ้าระวังกลุ่มฝนและกลุ่มพายุด้วยการดีไซน์ในมุมมองของเรดาร์อัปเดตทุก 10 นาทีเก๋มากนะครับ Step It Up Widget แสดงการนับก้าวในแต่ละวัน ระยะทาง การเดินขึ้นบันได แคลอรี่ แน่นอนต้องเชื่อมต่อและดึงข้อมูลจาก Apple Watch ได้ Wally มี widget สวยๆและอย่าลืมหาภาพวอลเปเปอร์สวยมาเปลี่ยนให้ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นเรื่องของการทำงานนะครับผม Spark Email Application by Reader จัดการทุกอีเมลของคุณให้เป็นระเบียบเข้าที่เข้าทางนะครับผม สามารถจัดการได้ที่เดียว One Password จัดเก็บรหัสผ่านทุกเว็บไซต์ทุกแอปพลิเคชัน ทุกโปรแกรมไว้ในที่นี้ที่เดียวไม่สูญหาย Microsoft Outlook อีเมลฟรีจากนะครับ Microsoft ที่ปากกับ Hotmail นั่นเอง Gmail บริการอีเมลฟรีจาก Google ที่ส่งงานติดต่อโลกออนไลน์มันมากใช้ง่ายและปลอดภัย Google Drive ใช้จัดการไฟล์ต่างๆที่เราอัปโหลดขึ้นไปเก็บไว้ที่ Google Drive Google Photos ช่วยเก็บสำรองข้อมูลรูปภาพไว้ที่ iCloud นะครับจาก Google สามารถเก็บรูปภาพเนี่ยไม่จำกัดไม่มีหาย Google Sheets ดูไฟล์พิมพ์เอกสารพวก Spreadsheet อย่างเช่นไฟล์ Excel ก็ได้ Google Docs ดูแก้ไขพิมพ์เอกสาร Document ฟรี และแชร์ออนไลน์ให้เพื่อนได้นั่นเอง Google Translate เรื่องแปลภาษาต้องไว้ใจ Google ใช้งานออฟไลน์ได้ Google Map ดูแผนที่นำทางเดินทางได้ทุกที่มีโหมดออฟไลน์ให้ด้วย Google Assistant ผู้ช่วยประจำตัวจากค่าย Google ให้คุณสั่งการด้วยเสียงเหมือน Siri Good Notes แอปพลิเคชันจดบันทึกยอดนิยมที่ใครๆก็ซื้อมาใช้ Cam Scanner แอปพลิเคชันสแกนเอกสารยอดนิยมฟังก์ชันครบต้องมีติดเครื่อง Zoom เรื่องการประชุมหรือคุยงานวิดีโอคอลแบบออนไลน์นะครับ Skype แชทสื่อสารที่นิยมในสังคมและบริษัทสังคมการทำงาน Chill V Room ห้องประชุมเสมือนจริงให้คุณประชุมหรือเรียนออนไลน์ ปลอดภัยใช้งานง่าย Trello จัดลำดับงาน มอบหมายงานบนกระดาน Taskboard หนึ่งในเครื่องมือในทีมงานต้องมี Document by Reader เปิดไฟล์อ่านไฟล์แทบทุกนามสกุลนะครับ ผู้ช่วยจัดการไฟล์ที่ดีเยี่ยม Pixel แอปพลิเคชันต่อรูปภาพ screenshot หรือแคปหน้าจอแบบยาวๆ Cardzy เครื่องคิดเลขสำหรับพ่อค้าแม่ค้าแสดงตัวเลขพร้อมบวก บันทึกประวัติพร้อมจดโน้ตได้ ถัดมาเป็นสื่อสังคมออนไลน์ที่เราใช้ร่วมกันทั่วไปนะครับ Facebook นะครับ Messenger นะครับ สื่อสังคมออนไลน์อันดับหนึ่งแอปพลิเคชันคุยกันใน Facebook ที่ต้องโหลดติดตัวมา Line แชทส่วนตัวชื่อดัง จะ call จะเมาส์หรือคุยได้หมด Instagram ถ่ายและแชร์ภาพอย่างรวดเร็ว Twitter อีกหนึ่งตัวเลือกที่เหมาะกับการติดตามข่าวสารทั้งในและต่างประเทศ และขาดไม่ได้เป็น TikTok นะครับ แอปพลิเคชันทำวิดีโอ cover ตัวตลกชื่อดังนะครับ ถัดมาเป็นความบันเทิงและ entertain ก็เช่นการดูหนังฟังเพลงนะครับ Apple Music นะครับ ฟังเพลงลิขสิทธิ์แท้ไฟล์คุณภาพสูงจาก Apple YouTube โลกและคลิปวิดีโอในหมดแล้ว YouTube Music บริการฟังเพลงจาก YouTube Premium ออกแอปและเพลงไม่ดับ JOOX Music แอปพลิเคชันฟังเพลงออนไลน์ยอดเยี่ยมของไทย playlist เพลงใหม่เยอะ Spotify แอปพลิเคชันฟังเพลงบนมือถือด้วยไฟล์เสียงคุณภาพฝรั่งเยอะ และเพลงฝรั่งก็มีเยอะ Line TV แอปพลิเคชันรายการทีวีและซีรีส์ยอดฮิตจาก Line นะครับ Netflix แอปพลิเคชันดูภาพยนตร์และซีรีส์ชื่อดังสมัครรายเดือนและชมความบันเทิงแบบระดับคุณภาพ Viu แอปพลิเคชันดูซีรีส์เกาหลี ญี่ปุ่น ฮ่องกงฟรี ดูออนไลน์ตาแฉะได้เลย ถัดมาเป็นสายช้อปปิ้งนะครับ แอปยอดนิยมก็หลักๆก็ 3 อันนะครับ JD Central ใช่ครับShopee ก็ได้ แหล่งซื้อขายช้อปปิ้งออนไลน์ด้วยราคาบ่อย พูดคุยผู้ขายโดยตรง Lazada นะครับผมออนไลน์ของประเทศไทย สำหรับใครที่ต้องการจะหิวต้องการอาหารก็มีให้นะครับ Food Panda นะครับ Line Man ก็ได้เรียกสั่งอาหารแท็กซี่ส่งพัสดุ Messenger จบครบทุกความต้องการ 7 Delivery ก็สามารถเรียก เซเว่นให้มาส่งสินค้าที่บ้านได้นะครับ Robinhood แอปพลิเคชันสั่งอาหารหน้าใหม่ไฟแรง ราคาเท่ากับหน้าร้านแถมโปรโมชั่นอีกเพียบ ถัดมาเป็นการเดินทางนะครับ Grab นะครับบริการเรียกรับส่งรถยอดนิยมที่จะครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศไทย Uber นะครับ ถัดมาเป็นการท่องเที่ยวที่พักจองตั๋วเครื่องบิน นะครับ Traveloka นะครับดูโปรโมชั่นจองตั๋วเครื่องบินชำระเงินครบวงจร TripAdvisor เที่ยวไหนในไทยต่างประเทศแอปนี้ติดตัวหาสถานที่ท่องเที่ยวรีวิวที่กินที่เที่ยวที่พักจัดเต็ม Agoda แอปพลิเคชันจองที่พักและโรงแรมสำหรับผู้ที่เดินทางบ่อย และขาดไม่ได้นะก็คือ ATM นะผม ATM แล้วก็ Net Bank ต่างๆนะครับ SCB Easy นะครับธนาคารไทยพาณิชย์ K Plus กสิกรไทย กรุงไทย Next ธนาคารกรุงไทย บัวหลวง M Banking ธนาคารกรุงเทพ TMB Touch ธนาคารไทยพาณิชย์ KMA กรุงศรี Mobile App นะครับธนาคารกรุงศรี มีโมออมสินธนชาต Connect ของธนชาตธกส A-Mobile ธกส PayPal จัดการกับการใช้จ่าย การชำระเงินและการรับชำระเงินทั่วโลก True Money Wallet ซื้อของเติมเงินเปิดแอป จ่ายผ่านมือถือได้ทุกที่ ไม่ต้องควักหาเหรียญให้ยุ่งยาก นอกจากนั้นมีบริการซื้อแอปพลิเคชัน สติ๊กเกอร์ไลน์สาย Apple Music โดยไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วยนั่นเองก็คือ Wallet by True Money AirPay TH อีกหนึ่งแอปพลิเคชันจ่ายบิลรับชำระเงินฟรีสะดวกปลอดภัย TransferWise ส่งและรับเงินระหว่างประเทศแสนง่าย ปลอดภัยสูง แถมมีอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ เป๋าตัง บริการธุรกรรมทางการเงิน และใช้สิทธิตามมาตรฐานการสนับสนุนจากภาครัฐ ถุงเงินสำหรับร้านค้าที่ใช้บริการธุรกรรมทางการเงินจากภาครัฐนะครับ ถัดมาจะเป็นเครือข่ายมือถือและอินเทอร์เน็ตนะครับ MyAIS ก็ของ AIS True Wi Service ของ True True ID ดูหนังซีรีส์การ์ตูนดูบอลของ True DTAC ก็ของ DTAC 3BB ก็ 3BB Speed Test ทดสอบความเร็วเน็ตว่าแรงแค่ไหน และสุดท้ายนะครับผมปิดท้ายกันด้วยแอปพลิเคชันอรรถรสดีๆ ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายกันหน่อย Find My iPhone ติดตามและค้นหาอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณนะครับ แอปพลิเคชันติดเครื่องมาอยู่แล้ว อย่าลืมเปิดตั้งค่าด้วยนะครับผมปลอดภัยไว้ก่อน Apple Support ศูนย์บริการช่วยเหลือหลังการขายดูเวลาประกันซื้อออนไลน์สถานะการจัดส่งและติดต่อสอบถาม Who's Call ใครโทรมารู้หมด โชว์เบอร์ประกัน บัตรเครดิตทวงหนี้ฟิตเนส Blue Pay Wallet ซื้อตั๋วหนังราคาถูกเติมเกมจ่ายบิล Radar Point ลงทุนหุ้นด้วยเงินนะครับ Shazam แอปพลิเคชันค้นหาชื่อเพลงจากการฟังเสียงหรือเนื้อร้องบางท่อน SSO Connect บริการด้านประกันสังคมผ่านมือถือ วันมงคล วันพระ วันศีล ฤกษ์มงคล ฤกษ์ดี ปฏิทิน แอปนี้แอปเดียว วงใน รีวิวร้านอาหารอร่อยมากมายจากทั่วประเทศไทย บางจาก ราคาน้ำมันจากปั๊มบางจาก ตรวจหวยลอตเตอรี่ สามารถตรวจออนไลน์ แจ้งผลหวยดูย้อนหลังก็ได้ Live Score ผลบอลนะครับ Money Lover แอปพลิเคชันทำรายรับรายจ่ายอันดับหนึ่งใน App Store ของประเทศไทย Copy My Data ใช้ Backup หรือถ่ายข้อมูล iPhone ไปยัง Android หรือเก็บใน Google Drive ก็ได้ Rain Viewer แอปพลิเคชันเช็คติดตามพายุฝนนะครับ หิมะทั่วโลกเรียลไทม์รวมถึงประเทศไทยนะครับ และ UV Lens แอปพลิเคชันรายงานสภาพแดดความแรง UV พร้อมแจ้งเตือนใส่เสื้อผ้านะครับสำหรับใครที่มีแอปพลิเคชันดีๆ แนะนำเหมาะสำหรับ iOS 4 หรือ iPhone12 นะครับ หรือ iPhone รุ่นอื่นๆ หรืออุปกรณ์เครื่องอื่นก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผมไม่ว่ากันนะครับ เปิดให้เต็มที่เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ในช่วงแนะนำแอปพลิเคชันคงจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับติดตามและการชมนะครับผมสวัสดีครับ